ในโลกที่เต็มไปด้วยความแตกต่าง ที่โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล เราเชื่อว่าคุณธรรมไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่ต้องเรียนรู้ แต่มันคือหัวใจของการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความหมาย และที่นี่หัวใจนั้นกำลังเติบโตในทุกๆวัน เพราะองค์กรคุณธรรมสำหรับเราไม่ได้อยู่ในนโยบาย แต่ฝังอยู่ในวิถีชีวิต เราสร้างวัฒนธรรมแห่งความดี ด้วยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และเชื่อมั่นว่าความดีเล็กๆที่เกิดขึ้นทุกวัน คือพลังที่เปลี่ยนโลกใบนี้ได้จริง เราใช้กระบวนการ 4 ขั้นตอนขององค์กรคุณธรรม เริ่มจากเรียนรู้คุณธรรมผ่านกิจกรรมหลากหลาย ไปสู่การเข้าใจความหมายที่แท้จริง ปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และสุดท้ายคือการแบ่งปันส่งต่อความดีให้ขยายวงจากคนหนึ่งสู่ทุกคนในโรงเรียน คุณธรรม 5 ประการคือเข็มทิศของเรา พอเพียง เราสอนให้เด็กปลูกผัก ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า วินัย ผ่านการเข้าแถว ตรงเวลา รับผิดชอบต่อหน้าที่ สุจริต ฝึกให้เด็กพูดความจริง เก็บของได้ให้ส่งคืน จิตอาสา ทำกิจกรรมร่วมกัน แบ่งปันโดยไม่ต้องร้องขอ และกตัญญู แสดงความเคารพต่อพ่อแม่ ครู และผู้มีพระคุณ สิ่งเหล่านี้เราสร้างด้วยความตั้งใจ และลงลึกถึงหัวใจของนักเรียนทุกคน เราเชื่อว่าคุณธรรมที่แท้จริงต้องฝึกจากของจริง ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนกาแฟที่ฝึกความรับผิดชอบ สุขาดีมีความสุขที่สอนการดูแลตนเองและผู้อื่น หรือโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน สู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เด็กได้ฝึกนำ ทำ และแบ่งปัน เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่กิจกรรม แต่คือการใช้ชีวิตอย่างมีจิตใจที่ดีงาม เราไม่ได้เดินลำพัง แต่เราก้าวไปพร้อมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย เพราะคุณธรรมที่ยั่งยืนต้องมาจากพลังร่วมกันของทุกฝ่าย
โรงเรียนของเราอาจดูธรรมดาในสายตาของคนอื่น แต่สำหรับพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ มันคือบ้านที่เป็นความหวังที่เชื่อว่าความดีสร้างได้ทุกวันและทำได้อย่างต่อเนื่อง โดยความดีนั้นจะเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงๆ
ภาพที่ดีที่สุดของโรงเรียนนี้ไม่ใช่เพียงรางวัลหรือคำประกาศเกียรติคุณ แต่คือรอยยิ้มของเด็กๆที่กำลังเติบโตด้วยคุณธรรม คือมือเล็กๆที่ยื่นไปช่วยเพื่อน คือครูที่อดทนและศรัทธาในการสร้างคน ที่นี่คือองค์กรของหัวใจที่คุณธรรมเป็นจริงได้ทุกวัน โรงเรียนคุณธรรมไม่ใช่ทางเลือก แต่คือทางรอดของอนาคตการศึกษาไทย และที่โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูล เราจะเดินบนเส้นทางนี้ต่อไป ด้วยหัวใจที่เชื่อมั่นว่า เด็กทุกคนแม้แตกต่าง ก็สามารถเติบโตได้อย่างมีศักดิ์ศรีด้วยคุณธรรม